มาพูดถึงความเคลื่อนไหวนะครับก่อนเกมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็มีทั้งคู่ชิงที่3 นะครับแล้วก็คู่ชิงชนะเลิศก็จะเตะวันอาทิตย์ในเวลา
ครับ
4 โมงคู่แรก
ครับ
แล้วก็ไล่ไปถึงคู่ 2 คือทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
นะครับคู่ชิงที่3เนี่ยเป็นทางกาบอง
ครับ
นะครับเจอกับ UAE นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจอีกแบบ
คือต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับในส่วนของ ฟอร์มการเล่นในนัดแรกนะครับ UAE ก็แพ้สโลวาเกียมา2-1 ขณะที่กาบองแพ้ทีมชาติไทยในการดวลจุดโทษนะครับเกมนี้ก็มีความหมายต่อทั้ง2ทีมนะครับในเรื่องของคะแนนของ
ครับ
FIFA Ranking
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นการพบกันน่าจะสนุกอีกหนึ่งเกมก็เข้าไปชมกันได้ส่วนไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่เกมนัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างสโลวาเกียนะครับทีมจากยุโรปนะครับพบกับทีมชาติไทยที่ปีนี้ยังคงหมายมั่นปั้นมือว่าจะป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสมัย
ครับ ใช่
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับสถิติการพบกันนะครับ
ครับ
ไทยกับสโลวาเกียเนี่ยย้อนไปปี 2004 นู่น
ครับ
นะครับก็คือเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นนัดคิงคัพนัดชิงเนี่ย สโลวาเกียชนะจุดโทษไทยไป 5-4 เสมอในเวลา
ครับ
1-1 แต่ถ้าเทียบอันดับโลกตอนนี้นะครับไทย
ครับ
129 สโลวาเกียอันดับ 28 นะครับก็จะว่าไปก็
ใช่ครับ
เกมการแข่งขันคู่ชิงเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงไทยเราเนี่ยเรียกว่าชินกับพื้นสนาม
ครับ ครับ
ชินกับสภาพอากาศขณะที่สโลวาเกียเนี่ยแมตช์แรกก็ได้เห็นว่าเขาล้าพอสมควร
ใช่
แล้วก็โอ้โหนักเตะเนี่ยมี อาการร้อนแล้วก็ต้องขอเบรกเลยนะ
ใช่ครับก็เห็นชัดเจนในช่วงท้ายเกมกับ UAE นะครับมีในเรื่องของพละกำลังเนี่ยถดถอยไปแต่เกมนี้เนี่ยมาเล่นในเวลาที่มืดลงนะครับสภาพอากาศก็อาจจะไม่ได้เย็นเท่ากับประเทศของเขานะครับแต่มันน่าจะดีกว่าในเกมแรกนะครับก็ดูแล้วเกมนี้ไทยน่าจะยึดผู้เล่นจากชุดที่
ครับ ใช่ใช่
ชนะจุดโทษกาบองมาได้นะครับก็นักเตะยังมีกวินธรรมสัจจานันท์ที่เกมแรกทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับทั้งในเกม
ครับ
90 นาทีแล้วก็การดวลจุดโทษนะครับขณะแผงหลังก็น่าจะเป็นชุดเดิมแบ็คขวาจะเป็นฟิลิปโรเลอร์นะครับแบ็คซ้ายเป็นพีรพัฒน์โนชยาแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ที่ได้รับคำชมอย่างมากนะครับ
ครับ
ขยับมาแดนกลางก็จะเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับทางขวาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้นูรูนศรียางเกมนะครับลงสนามเป็นตัวจริงตรง เกมรุกเนี่ยเป็นชนาทิพย์สงกสินแล้วก็ทางซ้ายเป็นธีรทรนะครับหน้าเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดา
ครับผม
นะครับ
ขณะที่ฝั่งสโลวาเกียก็ยัง
ครับ
ชุดเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
มีมาร์ตินสเคอร์เทลเป็นผู้รักษาประตูนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูมาร์ตินดูบัฟกา
ครับ
อันนี้จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็หลักๆก็จะมีทาง ที่เรารู้จักกันนะวอดก้าคนนี้น่าสนใจนะครับเล่นในลีกใหญ่ของยุโรป
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกองหน้าคือโรเบิร์ตมัก คนนี้ผมเคยเห็นหลายแมตช์แล้วเล่นดีแล้วก็เป็นนักเตะที่ยิงเรียกว่าจังหวะในกรอบเขตโทษดีด้วย
ครับ ใช่ก็ถ้าเกมนี้เนี่ยดูจากความพร้อมแล้วเราน่าจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศนะครับแต่ถ้าความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ในเรื่องของระบบการเล่นเนี่ยสโลวาเกียเขาอันดับโลกเหนือกว่าเรานะครับก็ทำให้เกมนี้พวกเขาน่าจะเป็นต่อแต่ถ้าแฟนบอลเข้าไปชมกันเยอะๆเนี่ย
ใช่ ครับ
มีโอกาสที่จะเสมอใน 90 นาทีได้แล้วก็ไปลุ้นดวลจุดโทษเอา
ครับผมก็ต้องติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยครับ
นะครับ